รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญมหากุศลที่วัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายในโครงการอุปสมบทหมู่ ปฏิบัติธรรมภาวนาเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาส พระชนมายุครบ7รอบ และเนื่องในวโรกาสวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่2เมษายนที่ผ่านมาค่ะ การบวช นับเป็นธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยที่นับถือพระพุทธศาสนา เพราะผู้มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ย่อมต้องการที่จะให้บุตรของตนได้เป็นศาสนทายาทสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว พร้อมกันนั้นยังจะได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อจะได้นำเอาหลักคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันในการอยู่ครองเรือนเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ในภายหน้า พระอาจารย์เอกชัยเล่าถึงที่มาของโครงการอุปสมบทค่ะ
ช่วงที่เราทำโครงการปฏิบัติธรรมใหม่ๆกับทางตำรวจเขาเนี่ยปรากฏว่าบุคคลที่ถูกคัดเลือกเข้ามาเนี่ย เรียกว่าเป็นบุคคลที่อาจจะมีพฤติกรรมที่มีปัญหานิดนึง อาจจะเสียงดังเอะอะโวยวายนะหรือว่าระเบียบวินัยอาจจะดูแล้วไม่เรียบร้อยชัดเจน ทางท่านผู้การเองเนี่ยท่านก็เลยมีดำริบอกว่าอยากจะให้ตำรวจได้มีโอกาสมาพัฒนาจิตใจ เพราะฉะนั้นในโครงการแรกเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่รวมซูเปอร์สตาร์นะซูเปอร์สตาร์ในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันผลเลยก็ออกมาเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่หลังจากที่เขาปฏิบัติธรรมออกไป3วันในวันสุดท้ายเนี่ยคนนี้เองที่ออกมานะแล้วบอกว่าที่ผมออกมาเนี่ยผมไม่ใช่แค่จะออกมาสารภาพว่าผมดื่มเบียร์นะ แต่ผมอยากจะบอกว่าผมจะชดเชยด้วยการตั้งแต่นี้ต่อไปผมจะไม่ดื่มอะไรที่เป็นแอลกอฮอล์อีกเลยแล้วคนนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ถามพระอาจารย์บอกว่า พระอาจารย์น่าจะจัดโครงการบวชนะถ้าจัดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะสมัครเป็นคนแรกเลยมันเลยมีความรู้สึกดีๆว่า คนคนหนึ่งนะ ที่อาจจะไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วพอมาที่นี่ปุ๊บมันเกิดสิ่งที่ดีๆแล้วเขาเปลี่ยนตัวของเขาได้เนี่ยจากธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงสั่งสอนนะก็เลยคิดว่า บวชก็น่าจะดีนะปกติที่นี่เราจะจัดโครงการ3วัน2คืนบ้างนะ5วัน4คืนบ้างนะสำหรับโครงการบวชเองเนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่มีช่วงระยะเวลาในการปฏิบัติธรรมยาวนานเพราะนั้นคิดว่า3วันเนี่ยเขายังสามารถเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า9วัน8วันเนี่ยก็น่าจะมีสิ่งดีๆที่พวกเราสามารถ ผลิตพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนะไม่ว่าเขาจะอยู่ในอาชีพอะไรเองก็ตามให้เขาได้ลุกขึ้นมาทำงานทำสิ่งที่ดีๆนะให้กับครอบครัวและก็บ้านเมือง
สำหรับผู้ร่วมในโครงการอุปสมบทครั้งนี้มีทั้งข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ครู นักศึกษา และประชาชนทั่วไปจำนวน 130 คน เข้าร่วมอุปสมบท เป็นที่น่าปลาบปลื้มยินดีอย่างยิ่งค่ะ
สำหรับกำลังตำรวจที่เข้ามาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ ถือว่าจะเป็นผลดีนะครับเขาเรียกว่าโครงการสติรู้ตัวปัญญารู้คิด นะครับซึ่งจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำสิ่งที่ดีเหล่านี้ไปประกอบกับการปฏิบัติหน้าที่ในราชการนะครับผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ และที่วัดแห่งนี้นะครับกำลังตำรวจของผมประมาณ 1,000 นาย ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรสติรู้ตัวปัญญารู้คิดมาแล้ว หลังจากที่ผ่านโครงการนี้ ตำรวจหลายคนนะครับได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นมาก หลายคนนะครับบอกตรงๆเลยว่า ก่อนหน้านี้เคยมีการดื่มสุรา หลังจากที่ผ่านโครงการนี้ไปแล้วก็ได้เลิกเลยนะครับแล้วก็มีความเสียใจที่ผ่านมาได้ทำอย่างนั้นไปนะครับบางคนเลิกแม้กระทั่งบุหรี่ นะครับซึ่งเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและอยากจะให้ โครงการนี้ มีการปฏิบัติอย่างนี้สืบต่อไปครับ
สำหรับประชาชนทั่วไปที่เป็นลูกชายของครอบครัวชาวพุทธ การบวชถือเป็นความสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายที่จะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ซึ่งจะต้องมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อชีวิตของตนเองมากขึ้น การบวชจึงเป็นการเรียนรู้ชีวิตและเข้าใจความจริงของชีวิต ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อนำมาพัฒนาชีวิตให้มีคุณค่ามากขึ้น
รู้สึก ดีใจครับ แล้วก็ ตื่นเต้นนะครับที่ได้บวชนะครับ รู้สึกพร้อมครับ เพราะว่า ตั้งใจแล้วก็ เตรียมตัวมานะครับ เคลียร์งานมาก็ รู้สึกมีความสุขครับ
ดีใจนะฮะกับการที่ได้มาร่วมในโครงการนี้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะพวกเราเป็นข้าราชการเนี่ยกับการที่จะได้หาโอกาสแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่มีความ ยากพอสมควรนะฮะเนื่องจากว่าภาระหน้าที่และก็ ทางพระอาจารย์เอกชัยเองเนี่ยนะฮะท่านก็มีโครงการในการพัฒนานะในทางด้านของจิตใจของข้าราชการด้วยเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี
ปลื้มครับที่ได้มาร่วมกับโครงการบวชหมู่ครั้งนี้ครับไม่เคยบวชแต่ว่า ปีที่แล้วตั้งใจจะมาที่นี่แต่ว่าติดภารกิจ ครอบครัวก็เลยไม่สามารถมาได้ แต่ปีนี้มีโอกาส ว่างแล้วก็ งานไม่มีภาระหน้าที่อะไรมากก็เลยตัดสินใจมา บวชด้วยกัน4คนครับตอนนี้ รู้สึก ดีใจภูมิใจครับ
เหมือนว่าเราได้ผ่านงานได้ทำงานแล้วเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมามากมาย เราก็อยากจะมาชำระจิตใจหาทางสว่าง เพื่อจะนำไปแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่ และสิ่งที่ดีๆ เราก็จะนำไปถ่ายทอดกับลูกน้องในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการเราก็จะทำไป ถ่ายทอดให้กับลูกน้อง แล้วก็มีการถ้าสิ่งไหนที่เราคิดว่ามันเกิดประโยชน์เราก็จะนำสู่หน่วยงานครับ แล้วก็ส่งผลถึงผู้เรียนที่จะพัฒนาจิตใจของผู้เรียนเพื่อให้เขาเป็นคนดีนะครับไม่เอาเปรียบสังคมอยู่ในสังคมอย่าง อยู่รอดปลอดภัย
การอุปสมบทหมู่หรือการบวชพระในวันนี้จึงถือว่าเป็นประเพณีที่มีความสำคัญยิ่งนะคะ ที่ลูกชายของครอบครัวชาวพุทธจะได้บวชเพื่อพ่อแม่ และถือเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เช้าวันนี้ซึ่งจะมีพิธีอุปสมบท ซึ่งเราจะได้เห็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง ผู้บังคับบัญชา คนในครอบครัว เพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหาย มาร่วมในงานอุปสมบท อันเป็นงานบุญงานกุศลอย่างตั้งใจ พร้อมเพรียงกันเต็มวัด อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เป็นบุญของแม่ ที่ลูกบ่าวตั้งใจว่าจะบวชทดแทนบุญคุณเจ้า แล้วก็ มันตื้นตันใจ บุญของแม่ที่ได้เห็นลูกบุญผ้าเหลืองเนาะ
ภูมิใจ ที่ลูกได้เห็นความสำคัญนะครับ อยากจะให้ลูกเนี่ยได้ รู้สึก ลดพระธรรมของนะครับ เพราะว่า อยู่ในสังคมช่วงเนี้ย มันมีสิ่งเสพติดเอ้ยอย่างเอ้ยทุกอย่างนะเป็นสิ่งที่หล่อแหลมนะครับก็ให้ได้รู้ว่าพระธรรมสั่งสอนไปได้ห้องครับ เรื่องสมาธิเรื่องการตัดสินใจ ทุกอย่างนะครับอยากให้ลูกได้สัมผัส
โอ้ยายรู้สึกดีใจทุกวันนี้ <laughs> ได้มาบวชหลานเนาะ อิ่มอกอิ่มใจโอ้ยได้บุญ <laughs> มีอายุวนะสุขะพละเนาะ
การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้มีโอกาสเข้ามาบวชเป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงเพศสมณะ แม้จะเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่ถ้าตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างนักบวชได้อย่างแท้จริง การบวชครั้งนี้ก็จะมีคุณค่ามาก ทั้งกับตนเองและคนใกล้ชิดนะคะ วันพรุ่งนี้มาติดตามงานอุปสมบทมหากุศลกันต่อค่ะ